เห็นเทื่อแรกก็ถืกชะตา มักหลายว่า จะสิเฮ็ดจั่งใด อยากเขาฮู้จัก ถ้าแท้รับบ่ได้แน่ๆ โอ้ แต่เจ้าน่าฮักอีหลี เบิ่งดีๆ ต้องสเปกตาย เจ้าสิมักบ่น้อ คนสักลาย ก้องแก่งปานนี้ ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อ ว่ามักท่า เอาจั่งซี้ขอจัก 2 นาทีแน่นอน โอ้ คนผมสั้นขาวสักลายเต็มแขน เป็นแฟนคลับเจ้าสิได้บ่ ได้ฮักจากเจ้าเมียนได้บ่ ถ้าอยู่ได้ เป็นคนดื้อดื้อ มึนมึน ผู้ฮ้ายย้านบ่ถืกใจ เป็นผู้ใด ย้านรับบ่ได้ แล้วเป็นสไตล์เฮาบ่สนกัน อนุญาตแนะนำตัวเด้อ เพราะว่ามาท่าอีหลี เอาจั่งซี้ขอจัก 2 นาที สิแนะนำตัว เป็นคนผมสั้นสักลายเต็มแขน อยากคงแฟนคลับเจ้าสิได้บ่ ฉากเจ้าเมียนได้บ่เธอผู้ใด เป็นคนดื้อดื้อ มึนมึน อันผู้ฮ้ายย้านบ่ถืกใจ ย้านเจ้ารับบ่ได้ จั่งเล็กสไตล์เฮาบ่สนกัน ผมสั้นสักลายเต็มแขน เป็นแฟนคลับเจ้าสิได้พอได้ฮักจากเจ้าเมียน เป็นคนทื่อทื่อ ฉันผู้ฮ้ายย้านบ่ถืกใจ ช่างเล็กสไตล์เฮาบ่สนกัน